กะระณียะมัตถะกุสะเลนะ ยันตัง สันตัง ปะทัง อะภิสะเมจะ สักโก อุชูจะสุหุชูจะสุวโจจะสมุทุอนัตติมานีสันตุสสะโกจะสุภโรจะอัปปกิจโจจะสัลลหุกวุตติสันตินทริโยจะนิปโกจะอัปปคัพโภกุเลสุอนันุคิโทนะจะคุทังสมาจเรกินจิเยนวินยูปเรอุปวัเทยุงสุขิโนวาเคมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานภูตาทิตาสาวาทาวราวาอนวเสสาธิคาวาเยมหันตาวามัชฌิมารัสกาอนุกทูลาทิทาวาเยจะอทิทาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสาเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานะปโรปรังนิโกเพทนาติมันเยทกาทจินังกินจิพยาโรสนาปฏิคสัญญานัญญมัญญัสสะทุกขมิเชยมาตายถานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมนุรักเขเอวัมปิสัพพภูเตสุมาณสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโรกัสสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทธังอโทจติริยันจะนะสัมภาทังอเวรังอสปัตตังติทันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิคตมิโทเอตังสติงอธิเทยพรัมมเมตังวิหารังอิทมาหุทิทินจานุปคัมมสีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยยะเขทังนะหิชาตุคาภาเสยยังปุนเรติติ